ใจมากนะครับ
ครับโอ้ป้ายสวยงามนะครับเทศบาลตำบลนาหนองไผ่นะครับ
มี ป้าย นายตมินคุมเองนะครับ
ชื่อถือป้าย นายสิริศักดิ์ลักษร และสาวปัทมพรยืรำ สำหรับถือผ้านะครับนายอมรเทพนุ้ยโหนง และนางสาวภัทรพรสุขอิน ถือพระบรม
ท่านมาเดินเองในตอนนี้นะครับเดี๋ยวกำนันศิริวัฒน์ก็จะตามมาอยู่แถวนี้แหละนะครับ
สำหรับคำขวัญประจำตำบล นาหนองไผ่นะครับตำบลนาหนองไผ่ถิ่นแดนปลาไหลรสดี มากมีข้าวมะลิหอม งามเพียบพร้อมวัฒนธรรม เลิศล้ำเกษตรอินทรีย์ผ้าไหมดีลายยกดอกครับผม ชื่อผู้ถือป้ายคำขวัญนะครับป้ายที่หนึ่งนายธนวัฒน์สุขอินนางสาววิรา ดาอินวงศ์ ป้ายที่สองนายปายมนัสสาแก้วนางสาวน้ำเพชรพิโรธรำ ป้ายที่สามนายณัฐวัฒน์ดีสถานนางสาวออนอนงวิชัยรำ ป้ายที่สี่นายปิยพัฒน์โพธิจิต นางสาวทอขวัญแพงเจริญป้ายที่ห้านายณัฐพล หัวพิจิตรนางสาวกฤษณานิโยนรำป้ายที่นายธนโชติวันลักษณ์นางสาวกันนิธร พินตะคุ ป้ายที่เจ็ดนายโสพลเยมรำนางสาวกัญญากรอุทาหรณ์
ครับสำหรับในส่วนของป้ายขบวนนางรำนะครับเมื่อกี้เดินผ่านไปนะครับนางสาวนภัสกรบุญครองนะครับอันนี้ก็คือ
ป้ายขบวน
เป็นขบวนนางรำกรีดกราดนะครับเป็นรุ่นที่ยังไม่กรีดกราด ท่านเกษตรเอื่อมนี่มองลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับท่านหัวหน้าชัชพลนะครับ น่าจะประมาณสามสิบนางรำนะครับ พร้อมด้วยขบวนแสดงด้วยก็น่าจะครบตามเกณฑ์ มีพานบายสีแห่มานะครับ